สวัสดีครับขอเชิญฟังคำพยานนี้นะครับพระเจ้าสัญญาในหนังสือสองโครินธ์บทที่เก้าข้อแปดบอกว่าและพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจประทานของดีทุกสิ่งทุกอย่างอุดมแก่ท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านมีสิ่งดีทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับการงานที่ดีทุกอย่างด้วยพี่น้องจะพบว่าในคำพยานนี้ พระเจ้าแสนดีและพระเจ้าทำการอัศจรรย์ได้ ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ให้แก่พี่น้องช่วยพี่น้องด้วยพระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีค่ะ นานๆทีเนาะ ก็ก็อยากจะเริ่มตั้งแต่ที่มาอยู่โบสถ์นี้ ขอสักสิบนาทีนะคะอาจารย์ อยากจะเริ่มตั้งแต่มาอยู่โบสถ์เนี้ยตอนปีสองพันสิบหก แล้วหนูอ่ะเป็นคริสเตียนอยู่เป็นคริสเตียนอยู่คนเดียว สามียังไม่ได้รับเชื่อ พอมาอยู่ได้สองปี สามีก็รับเชื่อ แล้วพอตั้งแต่สามีรับเชื่อ เหมือนเราคุยกันเข้าใจมากขึ้น แล้วเราก็ เราก็คุยกันว่า เราอยากทำธุรกิจ แล้วแล้ว แล้วเราก็ได้ธุรกิจ แต่เราขอถึงสองปีกว่าเราจะได้ ร้านนวดร้านนี้ ซึ่งแบบ ก่อนหน้านั้นน่ะ เราก็เป็นเป็นคนที่ใจร้อนด้วย แบบว่า ถ้าเจอตรงเนี้ย เราจะเอาเราจะต้องได้ตรงเนี้ย แต่ว่าสุดท้ายจะเซ็นสัญญาแล้วก็ไม่ได้ สามีก็จะดึงไว้บอกว่าใจเย็นๆ พระเจ้ายังไม่ให้ แล้วก็โอเค จนสุดท้ายเราไปได้ร้านเล็กๆร้านนึงที่ค่าเช่าถูกมาก ถูกแบบไม่น่าเชื่อว่า มันยังจะมีอยู่ในตอนนี้แล้ว แล้วพอเราซื้อร้านนี้เราก็เปิดร้านได้สามเดือน ก็ โดนโควิด ก็เลยโดนสั่งปิด พออ๋อเดี๋ยวจะพูดเรื่องชื่อร้านก่อนนะคะ คือแบบ ชื่อร้านเราก็มาคิดกันว่าเราจะเอาชื่ออะไรเราถามอาจารย์หนูอยากได้ชื่อที่แบบเหมือน มาจากในพระคัมภีร์ แล้วอาจารย์แซมก็ให้ชื่อมาสองชื่อ ชื่อแรกคือชื่อ River อีกชื่อนึงคือชื่อชโลม เราก็อุ้ยหนูชอบชื่อชโลม หนูต้องเอาชื่อชโลมชื่อนี้หนูชอบมากเลย แล้ว อาจารย์ก็บอกความหมายมาว่าความหมายดี ก็จะเจริญรุ่งเรืองจะมีสันติสุข หลายอย่างเราพอ เราเราได้ชื่อร้านนี้ แล้วเราก็เชิญอาจารย์แซม ไปขับผีที่ร้าน ไปขับผีที่ร้าน เพราะว่าเราเรา หนูหนูเป็นเป็นคนที่แบบว่า เออถ้า ถ้าเรา ไปซื้อร้านเราก็จะต้องไปนอนที่ร้าน แล้วเรารู้สึกว่ามีอะไรกวนเราตอนเรานอนอ่ะได้ยินจะเสียงแบบเสียงเรียกเสียงบ่นเสียงอะไรตลอดเลยเราก็เชิญอาจารย์แซมกับอาจารย์ซัง ไปไปไปอธิษฐานให้กับร้านเราหลังจากวันนั้นที่พี่น้องไป หนูไม่ได้ยินเสียงนั้นอีกเลยตอนที่หนูนอน ไม่ได้ยินเสียงใครเรียกหรืออะไรเลยแบบสงบสุขนอนสบายมาก <laughs> แล้วแล้วพอแล้วแล้วพอช่วงโควิดอ่าร้านร้านก็ปิดพอร้านปิดเราก็ landlord ก็น่ารักก็ให้เราจ่ายค่าเช่าครึ่งเดียวเราก็ผ่านจากตรงนั้นมาได้พอพอถึงปีนี้วันแรกที่ได้เปิดร้านคือวันที่ยี่สิบหกมกราเราจำได้เลยอ่ะเปิดวัน เหมือนร้านเปิดใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่ที่เพิ่มจะ สร้างลูกค้าใหม่ จากวันที่แบบวันแรกอ่ะได้สี่ห้าคน แล้วก็หกคนบ้างแปดคนบ้างแต่คือมันก็ยัง มันก็ยังพอค่าเช่าในทุกๆเดือน ก็ยังหาได้แต่ว่ามันก็ยังไม่กำไรแล้วเมื่อสองอาทิตย์ก่อน พระเจ้าอวยพรมากอวยพรแบบ จากหนึ่งเท่าอ่ะ พระเจ้าให้สามสี่เท่า จนมาจบที่วันเสาร์ห้าเท่าแบบ แบบว่าคือแบบขอบคุณพระเจ้าโอ้ยพระเจ้าแสนดีพระเจ้าแบบน่ารักแล้วก็ แล้วพอวันอาทิตย์ เรามาโบสถ์เราก็อุ้ยทีนี้พระเจ้าอวยพรเราหนักมากเลยดีจริงๆเลยแล้วก็มีลูกค้าโทรมาขณะที่อยู่ในโบสถ์เนี่ยแหละว่า วันนี้ฉันจะมานวดนะเราก็บอกไม่ได้ร้านฉันปิดวันอาทิตย์ ร้านฉันปิดวันอาทิตย์ฉันจะต้องมาโบสถ์ แล้วพอเขา พอเขา offer จำนวนเงินมาว่าเขาสามารถจ่าย extra ได้นะ เราก็เอองั้นเดี๋ยวฉันขอคุยกับพนักงานก่อนนะแล้วก็ว่างี้ <laughs> เราก็ขอคุยพนักงานก่อนเขาจะมาตั้งสองคนแน่อะไรเงี้ยแล้วเขาจ่าย extra ด้วยบอกแล้วก็แล้วพนักงานก็โอเคเลย พนักงานตกลงแล้วเราก็คุยกันว่า โอ้ยคุยกับสามีบอกเฮ้ยขอบคุณพระเจ้าขนาดวันที่เจ็ดพระเจ้ายังอวยพรเราเลยอะ ขอบคุณพระเจ้าน่ารักสุดๆเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบเราไม่ต้องไปทำงานเราไม่ต้องเปิดร้านเราก็อยู่ของเราที่โบสถ์ธรรมดาพนักงานสามารถไปทำงานได้เลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้เงินเหมือน extra money แต่ปรากฏว่าวันจันทร์อ้าว ทำไมกลับมาเท่าเดียว เราก็เอ้ยงานบริการมันมีได้มันมีไม่ได้เราก็คิดอย่างนี้พอวันที่สอง เอ๊ะมันเท่าครึ่งเอ๊ะ เริ่มเอ๊ะแล้ว ใช่เหรอพระเจ้าบอกว่าเราจะสูงขึ้นทางเดียวไม่มีตกต่ำ ใช่เหรอจนกลางคืน <laughs> กลางคืนเราก็ไปอ่านพระคัมภีร์กับพี่น้องในห้องแล้วอ่านเยเรมีบทที่ยี่สิบสี่แล้วก็จะวนอยู่อย่างนั้น จงทำวันสะบาโตให้บริสุทธิ์อย่าเหยียบย่ำวันสะบาโต ให้ทำงานหกวันแล้วก็ โอ้พระเจ้าตัดผ่านพระคัมภีร์กับเราว่าเราทำให้วันสปาโตไม่บริสุทธิ์ เราก็เลยพอเราอ่านจบปุ๊บเราก็ไปสารภาพบาปบอกโอ้พระพระบิดาเจ้ายกโทษให้ลูกด้วยนะ ที่ลูกอาจจะ ทำอะไรผิดพลาดไป ขอพระบิดาเจ้าอภัยความผิดบาปนั้นให้กับลูกด้วยที่ลูกไม่ได้ตั้งใจและไม่คิดว่ามันเป็นความผิด ลูกขอการกลับใจใหม่เดี๋ยวนี้เลยพอ พูดคืนนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นพระเจ้าให้หนูสามเท่าสี่เท่าเหมือนเดิมซึ่งแบบหนูว่าโอ๊ย ต่อไปนี้นะฉันจะไม่เปิดร้านวันอาทิตย์อีกแล้วฉันจะไม่ทำงานวันอาทิตย์ฉันจะไม่ทำอะไรเลยฉันจะรับใช้อย่างเดียว <laughs> จนเมื่อวานเนี้ยพระเจ้าก็ยังอวยพร หกวันที่ทำงานเหมือนเดิมอวยพรแบบให้เรา เดือนเดือนที่แล้วคือแบบรายได้มันเยอะมากจนหนูสามารถที่จะจ่ายค่าเช่าร้านได้สี่เดือนเลยอะเราขอบคุณพระเจ้าที่ที่อวยพระพรให้กับเรามากแล้วหนูเชื่อในการรับใช้ของหนูที่พออาจารย์ให้รับใช้อะไรหนูก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เชื่อในการถวายสิบลดด้วยค่ะพี่น้องขอบพระคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำสอนหรือคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากมาเป็นลูกของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้สร้างโลกและจักรวาลผมมอบชีวิตให้กับพระเจ้าเมื่อสี่สิบปีมาแล้วไม่เคยผิดหวังเลยนะครับผมอธิษฐานรับเชื่อพระเยซูเข้ามาในชีวิต ผมพบว่าพระเจ้ารักผมมากส่งพระเยซูมาในโลกเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์สำแดงว่าพระองค์เป็นพระเจ้าโดยการทำการอัศจรรย์มีคำสอนที่ดียอดเยี่ยมและพระองค์ทรง ยอมสละชีวิตที่ไม้กางเขนเพื่อรับความบาปจากชีวิตของผมเพื่อรับคำสาปแช่งความยากจนความล้มเหลวไปจากชีวิตของผมความตายและพระองค์ประทานชีวิตประทานพระพรความ ชอบธรรมและสิ่งดีกับชีวิตของผมและผมมีประสบการณ์อย่างนั้นมาแล้วสี่สิบปีอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าหนังสือสองโครินธ์บทที่เก้าข้อแปดบอกว่าและพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจประทานของดีทุกสิ่งอย่างอุดมแก่ท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านมีทุกสิ่ง ทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วย ขอเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับอธิษฐานว่าตามผมเชื่อในใจและประกาศด้วยปากข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่า พระองค์รักลูกมาก พระองค์ส่งพระเยซู พระบุตรของพระองค์ มารับความบาป และผลของความบาป จากชีวิตของลูก ลูกขอกลับใจจากความบาป เชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตณบัดนี้ พระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่สาม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระเยซู เป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะเดินติดตามพระองค์ อ่านพระคัมภีร์ ไปคริสตจักร รับใช้ พึ่งพาพระคุณ ของพระองค์ด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระองค์ที่รักลูก ตั้งแต่วันนี้ ลูกจะรับใช้และอยู่เพื่ออาณาจักร ของพระเจ้า ขอพระองค์ดูแล รักษาอวยพรปกป้องลูก นำทางลูกด้วย ในนามพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพี่น้องผมอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาสำแดงความแสนดีและพระคุณอันยิ่งใหญ่ความโปรดปรานแก่ชีวิตของพี่น้อง กลับพลิกชีวิตของพี่น้องให้ดีขึ้นขอพระเจ้ารักษาพี่น้องให้หายป่วย ช่วยให้พี่น้องมีเงินมีทองมากมายให้พี่น้องเป็นผู้ชอบธรรมและดำเนินชีวิตที่เกิดผลมากมายเป็นพระพรแก่คนมากมายนะครับขอบพระคุณมากที่มาใช้เวลากับผมนะครับพระเจ้าอวยพรครับ